ถาม พี่วัด
อ่าฮะ
กูถามกูจะไปกินกระเพาะปลากับราดหน้าไหม
ติดใจติดใจ
ที่บอกที่บอกที่บอกว่าเงี้ยกูหนูหนูอยู่นี่อ่ะ กูหนูอยู่นี่กูกูโดนหรือเปล่าไม่รู้คืนนั้น กูหนูอยู่นี่
จีบหมดเลยหมู
หมูไม่ได้หมูหมูนี่ร้าย เข้าเข้ารูปเขามาลงไงกับกับเพื่อนเขารุ่นน้องเขาอ่ะ
เอามาแซวเหรอ
ผมก็ผมก็เลยแกเซล
อ๋อ
เอาเอามาให้ทายเอามาให้ทาย
เอ้ยหน้าตาเหมือนแม่เลย
เอามาให้ทายว่าเป็นใครกันเหรอ
อ๋อ
เออ
ฮะ
หน้าตาเหมือนแม่เลย
เออเขาบอกหน้าตาเหมือนแม่เลยไอ้หานี่กระโดดเข้ามาเลยผมก็นึกว่ามันหวงกันดิ
แหมร้ายจริงๆเลย
แม่
อ๋อตรงนั้นเหรอ
เขากำลังล้อมจับโจรกัน
เออ เออ
แล้วโดดเข้ามากำลังมืดๆมันก็ชุลมุนเนี่ยก็โดน แหม
แล้วบอกเงี้ย
เหตุการณ์กำลังคับขันไม่รู้เรื่อง
แล้วแล้วบอกเงี้ยพี่คิดเอาไงแน่เขาบอกเอาไงแน่จะกินกินหลักไม้กินอะไรแน่เขาว่าโอ้โหแม่งสองทุ่มเลย
ไอ้ไอ้นั่นนะ
เออ มันมันมันเข้าใจ